เจ้าเฮง แมวส้มจอมแสบประจำวัด คาบแบงค์ร้อยสีแดงวิ่งหายเข้าไปในป่าช้าท่ามกลางความมืดมิด ชาวบ้านต่างพากันลือว่ามันคือแมวผีสิงที่แอบขโมยเงินบริจาคไปสังเวยวิญญาณร้าย จนไม่มีใครกล้าเฉียดกรายไปที่ท้ายวัด ลุงยามที่ทนสงสัยไม่ไหว ตัดสินใจคว้าไฟฉายสะกดรอยตามมันไปเงียบๆ จนถึงหลุมศพร้างที่บรรยากาศเยือกเย็น แสงไฟสาดไปเห็นเจ้าเฮงนั่งจ้องเขม็ง พร้อมคาบเงินไว้แน่น แต่มันกลับไม่วิ่งหนี มันค่อยๆ วางเงินลง แล้วพยักหน้าเรียกให้ลุงเดินตามไปที่โพรงดินลึกข้างโลงศพเก่า ภาพที่เห็นทำเอาลุงยามถึงกับเข่าอ่อนน้ำตาคลอเบ้า เพราะในหลุมมืดมิดนั้น มีแม่หมาผอมโซสภาพอิดโรยกำลังกอดลูกน้อยที่ร้องระงมเพราะความหิวโหย เจ้าเฮงไม่ได้ขโมยเงินเพื่อตัวเอง แต่มันใช้อุบายเดียวที่นึกออก เพื่อล่อให้มนุษย์เดินตามมาช่วยชีวิตเพื่อนร่วมโลกที่กำลังจะอดตาย การกระทำที่ทุกคนมองว่าชั่วร้าย กลับกลายเป็นการช่วยชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในคืนที่มืดมิดที่สุด เจ้าแมวส้มที่ใครๆ เคยหวาดกลัว กลับกลายเป็นฮีโร่ผู้มีหัวใจงดงาม จนชาวบ้านทั้งซอยต้องยืนอึ้งและซาบซึ้งใจจนพูดไม่ออก